ครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับแบบฝึกหัด 6.7 อย่างที่เห็นว่ามี 5 ข้อนะครับ เดี๋ยว โจทย์ก็ขึ้นไว้ให้ละแต่ว่าเดี๋ยวผม เฉลยให้ดูทำให้ดูรวดเดียวเลยแล้วกันนะครับ ข้อแรกนะครับเขาบอกว่า สามเหลี่ยมกมตนะครับ มีด้านตมยาว 4.5 เซนติเมตรและด้านกมยาว 5.5 เซนติเมตรนะครับ และด้านตกยาว 8 เซนติเมตร แล้วเขาให้ลองบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยมด้วย นั่นหมายความว่าพอเราสร้างมาเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องมาลองวัดขนาดนะครับ ซึ่งอุปกรณ์สำหรับวัดขนาดมุม ก็จะใช้เป็นไม้ครึ่งวงกลมครับ เดี๋ยว หน้าตาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวมาวัดขนาดมุมด้วยอันนี้ แต่ขั้นแรกเราต้องสร้างรูปมาให้เสร็จก่อนนะครับ แน่นอนว่า วิธีการสร้างเนี่ย เราควรที่จะสร้างจากด้านที่ยาวที่สุดก่อน ในการสร้างรูปสามเหลี่ยมโดยใช้ด้านทั้ง3นะครับ ที่ใช้ด้านที่ยาวที่สุดก่อน เพราะว่า มันจะง่ายต่อการ เดี๋ยวผมเขียนเลขข้อไว้ก่อนนะ เลขข้ออยู่นี่ ไม่เห็น อย่างนี้นะครับ ด้านที่ยาวที่สุดตอนนี้คืออะไรครับ ดูจากอันนี้ก็จะเป็นด้านตกนะครับ8เซนติเมตร วัดไปเลยก็ออนครับ8เซนติเมตร อันนี้เป็นด้านตก อันนี้8เซนติเมตรนะครับ อันนี้8เซนติเมตรอันนี้ผมเขียนระบุไว้ให้ด้วย แถม ทีนี้ เขาบอกว่าให้สร้างด้านตมยาว 4.5 เซนติเมตร แล้วก็ด้านกมยาว 5.5 เซนติเมตรวิธีนะครับให้เราลอง ลากเส้นขึ้นมาก่อนนะครับ แบบนี้ก่อน หนึ่งนะ อันนี้ครับ อันนี้นะครับ 4.5 เซนติเมตรแล้วก็ อีก 5.5 เซนติเมตรครับอันนี้ แบบนี้ครับ อันนี้ 5.5 เซนติเมตร โอเค ด้านตมยาว 4.5 เซนติเมตรเนี่ย แสดงว่าเราลากจากจุดต่อไป 4.5 ก็สร้างใช้ไม้ครึ่งวงกลมนะครับช่วย เอ้ยไม่ใช่ใช้วงเวียนนะครับช่วย นะ ปักจากจุดที่จุดต่อนะครับ ปักให้นิ่งนะ อาจจะไม่ พยายามให้นิ่งไว้ก่อน ปัก x อย่างนี้ก่อน สร้างส่วนโค้งไว้ แล้วเดี๋ยวถัดมาจากจุดกเราก็ ลากไป 5.5 เซนติเมตรแล้วก็ กางวงเวียนไป 5.5 เซนติเมตรครับจากจุดก เราก็จะหาจุดที่มันตัดกันนะครับแล้วตรงนั้นก็จะเป็นจุดมนะครับผม นี่ครับนี่ โอเคได้จุดที่ตัดกันแล้ว จุดที่ตัดกันเนี่ยครับก็คือจุดมครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่ ลากเชื่อมส่วนของเส้นตรงเข้าด้วยกัน ลากเชื่อมจุดเข้าด้วยกันครับ ไม่ยากเลยนะครับ ทีนี้เขาถามว่ามันเป็นสามเหลี่ยมชนิดไหน ให้เราลองดูพยายามดูมุมที่ใหญ่ที่สุดก่อนครับถ้าดูจากภาพน่าจะพอเราได้ว่ามุมใหญ่สุดน่าจะเป็นมุมไหนก็มุมนี้ใช่ไหมครับ ลองวัดดูนะครับว่ามันเป็นขนาดเท่าไหร่ อันนี้ ลองแล้วมันได้เป็นมุมขนาด110 องศานะครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้มันมีมุมป้านอยู่ในรูปสามเหลี่ยม ดังนั้น เขาบอกว่าผมก็บอกได้ว่าสามเหลี่ยมกมตเนี่ยครับ เป็นรูป สามเหลี่ยมมุมป้านนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อ ถัดไปเราไปดูข้อ2กันครับ หน้าละข้อไปเลย พยายามมองให้มันเห็นนะ เขาบอกว่า สามเหลี่ยม SUG มีด้าน GH ยาวเป็นฐานยาว8เซนติเมตร และด้าน UH และด้าน GU ยาวด้านละ5เซนติเมตร เขาให้ลอง สร้างรูปนี้แล้วก็พร้อมบอกขนาดของ รูปสามเหลี่ยมนะครับ แน่นอนเราลองสร้างฐานมาก่อน ฐานกี่เซนติเมตรนะครับ8เซนติเมตรครับลองดูนะครับ อันนี้8เซนติเมตรฐานคือด้าน GH นะครับ แต่เขาบอกว่า ด้าน UH แล้วก็ด้าน GU ครับมันยาวด้านละ5เซนติเมตรนะครับ ล่างเส้น5เซนติเมตรรอไว้ก่อนก็ได้ นี่เดี๋ยวจะเอาวงเวียนมาเทียบ เดี๋ยวเอาวงเวียนไปทาบ นี่ครับ พยายามให้ตรงเนาะ อ่ะ จากจุด G กลางไป5เซนติเมตร จากจุด H ก็กลางไป5เซนติเมตรนะครับเดี๋ยวเราหาจุดตัดเจอตรงไหนก็ น่าจะเป็นจุด U นะครับผม นี่ครับ จุดนี้นะครับจะเป็นจุด U ครับ เราก็ลากส่งเส้นตรงเชื่อมระหว่างจุดนี้ครับ ใช้วงเวียนช่วยเนี่ยมันได้5เซนติเมตรเลย มี5เซนติเมตรอันนี้ก็5เซนติเมตรนะครับ ทีนี้คำถามว่าเป็นสามเหลี่ยมชนิดไหน แน่นอน ตอนนี้ถ้าดูจากด้านอ่ะมันคือสามเหลี่ยมหน้าจั่ว และถ้าระบุด้วยมุม ก็จะเห็นว่ามุมมันอยู่ขนาดเท่าไหร่106 องศา เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นมุมป้านถูกไหมอันนี้เป็นมุมป้านมุมอยู่เป็นมุมป้าน เพราะงั้น เราบอกว่าสามเหลี่ยม HUG เนี่ยครับ มันเป็นรูป สามเหลี่ยมมุมป้าน และที่ชัดๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ สามเหลี่ยม HUG นะครับ ถ้าแบ่งตามด้านมันก็คือ เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับ ลองทำกันดูนะครับ อันนี้มันต้องลองฝึกปฏิบัติเองครับมันถึงจะทำเป็น ดูอย่างเดียวมันไม่พอหรอกครับอันนี้ อ่ะ ต่อนะครับดูข้อ 3 สามเหลี่ยม LDP นะครับมีความยาวด้านละ 4.7 เซนติเมตร พร้อมเขียนเส้น พร้อมเขียนส่วนของเส้นตรงแสดงส่วนสูง และบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยม อันนี้เหมือนให้เพิ่มขั้นตอนเนาะ แต่จริงๆก็ไม่ได้อยากกินอะไรขนาดนั้นโอเคมัน วัดมาเลยครับ 4.7 เซนติเมตร อันนี้ 4.7 เซนติเมตรนะครับ เขียนแสดงส่วนของเส้นตรงและ เขียนส่วนของเส้นตรงแสดงส่วนสูงด้วย คือหลังจากเราสร้างรูปนี้เสร็จ มันสามเหลี่ยมด้านเท่า เพราะฉะนั้นเราใช้อันนี้กลางได้เลยครับ 4.7 นะครับ เดี๋ยวลองดู ครับ กลางวงเวียนไปมันก็ยาวด้านละ 4.7 เหมือนกัน ลากไปที่จุดตัดนะครับ ชื่อสามเหลี่ยมอะไรนะครับ เดี๋ยวดูก่อนอีกที ชื่อสามเหลี่ยม LDP ครับ ทีนี้เราลากส่วนสูง เราเลือกสักด้านหนึ่งครับเป็นฐาน ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเอาเพื่อความง่าย เราเอาด้าน ที่อยู่ด้านล่างสุดเป็นฐาน ด้านล่างนี้เป็นฐานแล้วเพื่อความง่าย เราใช้อันนี้ครับ ช่วยได้ ให้อันนี้ครับตั้งฉากกับฐาน ลากอันนี้เทียบกับทับกับฐานไป แล้วก็ หาส่วนของเส้นตรงที่มันตั้งฉากกับฐานนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ลากลงมาเลยครับ เมื่อกี้มัน ช่างมันเถอะ อันนี้มีรอยนิดนึง รอยบินนิดนึง โอเค ตั้งชื่อจุดอะไรก็ได้สักจุดหนึ่งเป็นจุด A แล้วกันนะ นี่ครับ เราก็ได้แล้ว นี่ก็ได้แล้วสำหรับการเขียนออกมาแล้วแสดงส่วนสูงออกมาด้วย และสามเหลี่ยมชนิดนี้นะครับ เนื่องจากว่าทั้งสามด้านเท่ากันมันก็คือ สามเหลี่ยม LDP ครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า เป็นรูปสามเหลี่ยม ด้านเท่า และแน่นอน สามเหลี่ยม LDP เนี่ยไปลองวัดดูขนาดของมุมนะครับ มันจะได้เป็นมุมละ 60 องศาเลยครับ มันก็เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมด้วย ถ้าแบ่งตามขนาดของมุมนะ ทีนี้นะครับมาดูข้อ 4 ข้อ 4 ครับ เขาบอกว่า สามเหลี่ยมหน้าจั่วมีฐานยาว4เซนติเมตรด้านประกอบมุมยอดมีความยาวรวมกัน12เซนติเมตร พร้อมกำหนดชื่อรูปสามเหลี่ยม เขียนความยาวด้านกำกับด้วย เขาบอกว่าฐานยาว4เซนติเมตรใช่ไหมครับเราก็ตั้งไว้ก่อนเลยว่าฐานยาว4เซนติเมตรนะครับ แต่ ด้านประกอบมุมยอดเนี่ย มีความยาวรวมกัน12เซนติเมตร แล้วก็สามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ย ความยาวของ ด้านประกอบมุมยอดนะครับมันเท่ากันถ้าเรากำหนดให้ด้านที่ไม่ใช่คู่ที่เท่ากันนะครับเป็นฐานซึ่งเรานี่อันนี้เราให้บอกแล้วเป็นฐานยาว4เซนติเมตร เพราะงั้น ด้านประกอบมุมยอดของรูปสามเหลี่ยมนี้ ก็จะยาวเป็น12หารด้วย2ก็เป็น6เซนติเมตร โอเคแสดงว่าเราต้องกาง วงเวียน6เซนติเมตรนะครับ ประมาณนี้ครับ วาดให้ดูไว้ก่อน6เซนติเมตรอยู่นี้ อันนี้ฐาน4เซนติเมตรนะครับ เรากางวงเวียนขนาด6เซนติเมตร อันจะกว้างหน่อย เป๊ะเลย โอเคมันจะยาวเท่ากันเพราะฉะนั้น เราหาจุดตัดลากจากจุดปลายทั้งสองข้างไป6เซนติเมตรกางเวียนไป6เซนติเมตร มาหนึ่งนะ ด้านนอกนะ ตอนทำพยายามมือนิ่งไว้นะครับเพราะว่ามัน โอกาสเลื่อนมันก็มีอ่ะ นี่ครับ เขียนความยาวกำกับไว้หน่อย6เซนติเมตร ข้างนี้6เซนติเมตรตั้งชื่อเอาอะไรดี เอาง่ายๆไป A B C ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก โอเค เดี๋ยวมาดูถัดไปครับข้อที่5รูปสามเหลี่ยมด้าน รูปสามเหลี่ยมนั้นไม่เท่าที่ต่างกัน2รูป โดยแต่ละรูปนะครับ มีด้านหนึ่งยาว6เซนติเมตร และความยาวของ2ด้านที่เหลือนะครับ ต่างกัน 1.5 เซนติเมตร โอเค เขาให้สร้างรูปสามเหลี่ยมแล้วก็กำหนดชื่อรูปสาม เหลี่ยม อันนี้ต้องตีความนิดนึง เขาบอกว่าความยาวของ2ด้านที่เหลือเนี่ย ต่างกัน 1.5 เซนติเมตร นั่นหมายความว่าเราต้อง เขาให้ แต่อันนี้เขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมนั้นไม่เท่า2ที่ต่างกัน2รูป โดยแต่ละรูปเนี่ยมีด้านหนึ่งยาว6เซนติเมตร ความยาวของด้าน2ด้านที่เหลือเนี่ย ต่างกัน 1.5 เซนติเมตร นั่นหมายความว่า เรา จะต้องสร้างรูปสามเหลี่ยม2รูป ที่ตรงกับเงื่อนไขที่ว่ามา แต่แน่นอนว่าเราตั้งไว้ด้านไว้รูปหนึ่งอ่ะให้มันเป็น5เซนให้มัน มีความยาวด้าน6เซนติเมตรตั้งไว้ก่อนเลย ทีนี้ในการสร้างรูปสามเหลี่ยมนะครับ ผมบอกให้เลยว่า ถ้าเรามีอยู่ด้านมีด้านหนึ่งอ่ะเป็น6เซนติเมตรแล้วเนี่ยอย่างน้อย ด้านที่เหลือนะครับ เขาบอกว่าต่างกัน 1.5 เซนติเมตรใช่ไหมครับ วิธีที่เราจะกำหนด เราต้องมาลองกำหนดดูว่า จะเอากี่เซนติเมตรแล้วแต่เราอันนี้แต่พยายามอย่าให้ไปลงที่เลข 4.5 กับ 7.5 นะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้า 7.5 เขาลบถ้ามาลบด้วย 1.5 มันจะกลายเป็น 6 หรือถ้าเอา 4.5 ไปบวกกับ 1.5 มันก็กลายเป็น 6 เดี๋ยวมันจะกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วไป เขาบอกต้องการรูปสามเหลี่ยมได้ไม่เท่า สร้างเลยครับ6 เซนติเมตร ตั้งเอาไว้ก่อน ฉะนั้น ถ้าคิดไม่ออกว่าจะเอากี่เซนติเมตรดี เราค่อยๆไล่ไปครับ แต่ว่าผลรวม ของ2ด้านนะครับมันต้องรวมกันแล้วได้มากกว่า6นะครับ ผลรวมทั้ง2ด้านต้องได้มากกว่า6นะไม่งั้นเกิดปัญหาแน่ ที่พูดอย่างนี้เพราะว่า ถ้ามันรวมกันไม่ถึง6เนี่ย ถ้ามันรวมกันไม่เกิน6อ่ะ มันจะสร้างรูปสามเหลี่ยมไม่ได้ เพราะฉะนั้น จากตรงนี้ เรา จะขอใช้เป็น ลองนึกบวกเล่นๆดูนะถ้า1บวกกับ 1.5 มันได้ 2.5 เอ้ยได้ 2.5 แล้ว 2.5 ไปบวกกับ1มันได้ 3.5 โอเคมันไม่ได้ ถ้าใช้ความยาวเป็น2อีกด้านหนึ่งจะเป็น 3.5 ไปบวกกันก็ได้ 5.5 มันก็ยังไปสร้างรูปสามเหลี่ยมไม่ได้เพราะฉะนั้น ลองเป็น3แบบนี้อ่ะ ฉะนั้นอันนี้3เซนติเมตร อีกด้านจะถูกบังคับว่าต้องเป็น อันนี้คือจะให้บวกเข้าไปนะครับผลต่างเนี่ย ผมจะกำหนดด้วยด้านที่สั้นกว่าก่อน อันนี้ 4.5 เซนติเมตร นี่ครับ กลางเว้นไป3เซนติเมตรก่อนครับ เลือกสักฝั่งเอาฝั่งนี้นะครับ ลากเบาๆก็ได้ แล้วก็ 4.5 เซนติเมตรนะครับ ครับ ลากจากฝั่งนี้นะครับ ได้จุดตัดแล้ว เราลากไปที่จุดตัดนั่นเลยครับลาก เชื่อมจุดเลยครับ อันนี้เขียนเขาให้เขียนระบุความยาวด้านกำกับด้วยกำหนดชื่อสามเหลี่ยมด้วย ขอกำหนดเป็นชื่อ ABC นะครับ ด้านนี้6เซนติเมตร ด้านนี้3เซนติเมตรแล้วก็ด้านนี้ 4.5 เซนติเมตร นะครับ โอเค แล้วก็ถัดมาครับ อีกรูปหนึ่ง สร้างไว้6ก่อน อันนี้6เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวเราลองกำหนดความยาวดู เอาเป็น4แล้วกัน อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น 5.5 เซนติเมตรอ่ะ ลองดูนะ กลาง4เซนติเมตรก่อน แล้วก็กลาง 5.5 เซนติเมตร โอเคเอาแค่พอมันตัดกันนะครับไม่ต้องกว้างไม่ต้อง ถ้าเห็นมันตัดกันแล้วก็ลากได้เลยครับ อันนี้4เซนติเมตรฝั่งนี้ก็ 5.5 เซนติเมตร ตั้งชื่อรูปสามเหลี่ยม DEF แล้วกัน อ่ะโอเค ได้รูปสามเหลี่ยมที่ต้องการแบบนี้แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จบ เท่านี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม โชคดีครับสวัสดีครับ